สวัสดีครับ พบกับช่องทีเทียน Channel ครับ นี่เรามีขนมปังอยู่สองแผ่นนะครับ เราจะมาทำเป็นขนมปังสูตรใหม่ก็คือเราจะใส่เป็นนูเทลล่านะครับ แล้วก็แยมสตรอเบอรี่อยู่ในแผ่นเดียวนะครับ
กินกินฮอทดอกเป็นหรือเปล่า
เป็น ขนมปังช็อกโกแลตสตรอเบอรี่ครับผม
ต้องมีป้าทำฮอทดอกให้กินตอนเช้า
โอเค เรามีสองแผ่นแล้วก็อ่ะเดี๋ยวแผ่นแรก
เดี๋ยวตอนบ่ายให้พี่ทีรีวิวทำไอ้นี้ดีกว่า
ทา
โอ้นี่ปลายังไม่ได้แช่
วัฟเฟิลวัฟ
นูเท
เลย
เฟิล
ลล่าดีกว่าครับ ทานูเทลล่านะครับ
แต่ test เครื่องก่อนนะ อย่าให้ไฟช็อต เดี๋ยวไทยถ่ายอยู่
โหใช้ไม่ได้แล้วเลย
นะครับ
มะม่วงไม่น่ากินเลย
นี่เลยนะครับ ทาเลยนี่
น่าสงสารจังเลยเด็กเซ็นมังคุดมาแล้วอ่ะ มังคุดยังแพงอยู่อ่ะ
ครับ น้องเทียนมาเข้ากล้องหน่อยมา ครับ จัดใหญ่ๆเลยนะครับ สุดยอดเลยนะครับก้อนนี้
อร่อยมาก ขอกิน
แก้วน่ารักอะไปเจอที่ไหนวะเก็บจนลืมเลย
อร่อย
แข็งมากนะครับท่านผู้ชม
เขาว่ามัน
น้องๆ fellow พี่ให้ของขวัญปีใหม่
อย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
เห็นมีชื่อหง เขียนชื่ออยู่อ่ะ
อืม
นะครับ เราก็ได้แล้วนะครับ
อืม
สำหรับแผ่นที่เป็น
ช้อนช้อน
นูเทลล่านะครับผม ที่แผ่นที่เป็นนูเทลล่า
เซียนกินมังคุดมาแล้ว
นี่เลยนะครับ เราไปดู
มันไม่รู้หรอกว่าหนูชอบกินมังคุด
ติดติดมาเสีย
นี่เลยนะครับแผ่นนี้เป็นสตรอเบอรี่นะครับผม
เซียนกินมังคุดมาแล้ว เดี๋ยวน้องเทียนเอาส้อมไปล้างให้มาหน่อย
นี่นะครับ
ล้างช็อกเกอร์
เราก็ทาทั่วๆนะครับ
ได้ให้มาสองขวด เอาน้ำยาล้างผักล้างหน่อย โอ้โห แข็งอย่างนี้นะ อื้อหือ แข็งอย่างเงี้ย
นี่ครับ แยม จัดแยมไปเลยนะครับ แยมช็อกโกแลตนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเข้ากันหรือเปล่านะครับ
ไม่ได้
นี่นะครับ เราได้ สองแผ่นแบบนี้แล้วนะครับ สองแผ่นแบบนี้เรามาประกบกัน เราจะมาลองดูนะครับว่าสองรสชาติจะเข้ากันหรือเปล่านะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราชิมเลย ได้รสชาติ ความ มันของช็อกโกแลต แล้วก็รสชาติเปรี้ยวของสตรอเบอรี่สุดยอดครับ อืม
ป๊าแกะให้ลูกหน่อยสิ
แข็งนะเปล่า
บิดบิด
โอ้โหแข็ง
โอ้โหหิวจัง
อืม
อืม อืมโอ้ย
เปิดแล้วเดี๋ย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 วเป็นไงชัดไหมแม่
อืม ให้ดู อ้ำ
อืม
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์
โอ้ยไม่ได้
กดแชร์ กด subscribe ไปด้วยครับ ทีเดียน Channel ครับ ขอบคุณที่รับชม
โอ้ยมันเสียเนี่ย
อยู่บ้าน
สวัสดีครับ
อ๋อเสียน้องเก